เราไปเรากลับไอ้เหี้ยเราไม่ต้องลงละเอามาให้มันลงคนเดียว
ลงแบบหน่วยซิลครับ สวัสดีครับวันนี้ก็กลับมาอยู่กับรายการ Comedy Cat Game อะ นี่ก็กลับมาอยู่กับสี่คนอีกแล้วสี่ท่านสี่ท่านอีกแล้ว นี่ครับ อันนี้ปักภูมิครับ คนนี้บักบักต้น คนนี้บักทอมครับ
ปักตันครับปักตัน
<laughs>
ตันคนเดิม ผู้นี้นี่เอง
ไปใส่ห่วงยางโดดลงน้ำตุ้ยไปครับ แต่วันนี้ลงถ้ำมันก่อน คืนแรก ยังไม่มีของเลย
เราต้องไปหาหน้ากากดำน้ำก่อน
อื้อหือ เออ เอาเอาเอาเบียดเบียด
หลบหน่อยหลบหน่อยหลบหน่อย
ต้นออกมา ไป มีของอีกไหม หมดแล้วหมดแล้ว
โอ้โหขวานนี่แรงจริงๆ เกาะทีเดียวตาย โอเคมาได้แล้ว
โอ้ว้าวว้าว
ไปรอด้วยเด็ก
ระหว่างนี้ก็เริ่มมืดอีกแล้วนะครับ แม่คลิปก่อนโทษด้วยมันมืดนิดนึงพอดี อยากลองปรับภาพสดดู สดเลยครับ สดเลยมืดชิบหาย ไปไปเข้าถ้ำดีกว่าไป อื้อ
เข้าไปก่อนแล้วนะ ตายไอ้จัดเอง
ตอนนี้แล้วก็อยู่ในถ้ำแล้วครับ อือหือ เจอสัตว์ประหลาดช่วยเพื่อนก่อน
จัดเองโอ้ยเอาล้ม
เอาล้มเฉย เอาช่วยไม่ได้วะ ลุกขึ้นมาลุกขึ้นมา
อืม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 
โอ้ย
หนึ่งไอตัวไหน
โหปรับดาร์กฟูแล้วใช้ไฟฉายนี่สุดยอดเลย สว่างโล่เลย
ไอตัวไหนมันทำผมวะไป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 ต่อไปต่อไปต่อ
โอ้ เจ็บเว้ย ใครมีไฟฉายวะ เหมือนมีคนส่องไฟฉายให้
เอาง่ายๆนะไม่น่ามาเล่นเช้าเกิน
เอ้า ไอ้ต้นมีไฟฉายตั้งแต่เมื่อไหร่วะเนี่ย
เนี่ยแล้ว
เรียกมาเล่นตั้งแต่ตอนเช้าเลย
ไฟฉายมีมีมีอยู่แล้วนะ
อืม
มันงัวเงียกันหมดเลย
อืมดี
อ๋อเขาไปไหนกันวะเอามีลงเชือกเหรอก็ไม่บอก
ในถ้ำโคตรสวยอะจริงๆ นี่ชุดดำน้ำเจอละ หลัง
อืม
หมดแล้ว ไป
เดี๋ยวสิใครยังไม่ได้มาเอาอ่ะอย่าทิ้งแล้วนะ
ทิ้งไปไหน
ชักช้าก็จริงเลยสองคนเนี่ย
โอ้โห
ไอ้ทอมเปิด
สวยมากเลย
รอเด
กระเป๋าอีก
<laughs> ตีได้ด้วยไป
อืม
ไปไปไป go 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 กลับบ้านกลับบ้าน ไปหาของต่อ เอาขวานเอาขวานไป
ครับ แล้วเราก็จะไปเอาขวานดำกันต่อฮะ ก่อนที่เราจะสร้างบ้าน
ไม่ใช่ขวานดำครับ
คิดหิว
ขวานไหนวะ
ขวานกับที่เกาะครับ
อ๋อ ที่ต้องดำน้ำไปเอาใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ไปเอาขวานดำเลยวะ
ขวานดำมันมันมันต้องไปทีละจุด เพราะขวานขวานนั้นมันใกล้กว่า
อ๋อ มาแล้วตอนนี้เราก็ถึงจุดที่จะหาขวานแล้วครับ
รู้ จะจะ
ขวาน ที่ไม่ถึงกับโหดมากแต่ก็ใช้ได้อยู่ ลองจากขวานแดงมา
สิ่งแต่สิ่งแต่สิ่งที่จะเอาก็คือ
เฮ้ย ชิด
ที่
ลืม
นี่นี่เจอรูละ
ที่เกาะ
เจอรูละ come on come on man
นี่มาเร็วครับ มาเร็วเอา เอาโอ้โห ไปไม่บอกกันเลย
<laughs> โอ้ยกระตุกกระตุก
มอน ลืมใส่ชุด ไปแล้วไปกันไปแท้ยังไม่ลงเลยเออ เออ
เร็วดิเร็วดิ
เอาเฮ้ยกูติดกูติดไอ้เหี้ย
ไปเลยไปเลย
ไป
มา part เดียวได้ของหลายอย่างเลยนะ
อืม โอ้โห ดำน้ำไม่รู้ระทึกมาก ถึงแล้ว ถ้ำมันโคตรสวยอ่ะ
อืม
มีขนมด้วย เก็บ กินกัน
เหนื่อย
<gasps> โอ
เหนื่อย้ตื่นตอนเช้าไม่รู้เป็นไรโคตรเหนื่อย นี่
โอเคครับ ได้มาแล้ว
เออ ตอนนี้จะมีที่ปีนเขาด้วย
มี ใช่
รู้สึกดี
เราจะไปเอาขวานดำแล้วเราจะลงข้าง
เดินทะลุบล็อก
อ๋อมาแล้วมาแล้ว
ล่างกันไหม
มาท้ายสุดเลย
ฟุบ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 
ลงล่างไหน
หลุม
ไอ้ล่างนั้นอ่ะ
นี่นี่ขวานอยู่นี่
เออ
โอ้โห อันนั้นจริงเด้
นี่ขวาน
เอาเปล่าเอาเปล่าเดี๋ยวใครก๊อต
ไม่ ไม่ชอบอันนั้นเลย ไม่ชอบทำนั้นเลยเอาจริง
ได
ไม่ใช่
ๆไปแล้วพงกว่ากูจะขึ้นมาได
้เมาเห้ล้าเมาเหล้า
ไอหลุมอันนี้ไง
มึงยังจะให้กูไปอีกเหรอ
หลุมตรงกลางอ่ะ
อ๋อหลุมนั้นโอเคไปได้
กินน้ำแป๊บ หิวน้ำ
เอ้ยแต่ทางตันนะเมืองหลุมนั้นน่ะ
กิน
รอหมดครับโบลทอฟแป๊บ
ไม่ใช่ก็มันจะมีทางดำน้ำอีกไง
เออทางนำน้ำอ่ะถ้าไปติด
เอ้ย
อ้าย
เออเออเอออะไรวะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้กูเห็นเป็ดลอยฟ้า
มันบักมันบัก
เออ
ไปไหนกันต่ออะลงหลุมดำเหรอ
ไม่ใช่
บูดาร์กแล้วอย่างแสบตา
มามา แล้วตอนนี้เราก็จะไปตามหาขวานดำนะครับ ขวานดำ
ขวานขึ้นสนิมครับขวานขึ้นสนิม
ขวานที่แรกกับขวานที่เรามาเมื่อกี้ฮะ
แต่ทาสีดำ แต่ทาสีดำกบเอาไว้
ใช่ ขวานดำนี่
ให้มันดู
damage สุดยอด
ดูดีมีออร่า
damage เท่าคาตานะ
อืม แรงกว่ามั้ง
แรงกว่า
อ๋อ
เออ
แรง
เออ
แรงกว่า
กว่า
เฮ้ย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 เดี๋ยวปรับภาพอยู่ก็หลอยมาตีเฉยเลย
แต่ แต่เสียอยู่อย่างเดียวเพราะอะไรรู้ไหม เสียอย่างเดียวแม่งสั้นไอ้เหี้ยถ้ายาวนะ
เสียอย่าง
เอาคาตานะมาต่อดิจะได้ยาว
เออทุย
อืมต่อได้เลย
ๆเออเอาขวาน
เล่นอะไร
ต่อกูคงต่อไปแล้วแหละ
คาตานะแล้วก็ผ้า
โอ้ยโอ้ยอย่า อย่าอือ
ลงไปข้างล่างจะเจอขานะเฮ้ยเราฆ่าไปแล้วนี่หว่าต้น
อืม มันก็สปอยใหม่ได้ปะ
ไปแล้วครับ
เอ้ยอย่า
ไม่
อื้อหือเต่านี่เติมเลยก่อนนี้
มาเร็ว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 
เจอทำละ
เดี๋ยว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 กูล้มเดี๋ยวกูล้ม
ไป
เฮ้ยต้นไม่เข้าถ้ำไม่กระตุกแล้ว
อืมดีแล้ว
อ๋อถ้าถ้าดีๆต้องปรับเป็นแบบโล
อื้อ ตีเอานาฬิกา หิน
อย่า ทำไมต้องรถไฟมาติด
ขนมเต็มเลย
เราจะจ้างนักธุรกิจ
นักธุรกิจเหี้ยอะไรสัส
เอาหลอดไฟมาติดนี่ ไปเร็วขึ้นมาขึ้นมาไปไปเอาไม้เทนนิสกันต่อ
ไป
ไม่เอาได้ไหม
แล้วแต่มึง
<laughs>
โอ้ยสัตว์
รีบไปไหนกันอ่ะ
เอ้ยเหล้าโอ้ย
นี่ไง ไอตัวขาเนี่ย
อ๋อ
อื้อหือ
มาแล้วมาแล้ว โอ
สับไม้
ทำไม
้
อยู่จะไม่มานะ
โคตรชิวอะให้เพื่อนสู้ เรายืนดูพอ อย่ามา
เราเป็นผู้ชม
ไป
อืมอืม
อีแน่
เออล้มเลย
อือ อ้าว เพื่อนเราล้มเลย
นี่แน่
อืม
ตายเลย
ช่วยเพื่อนก่อน อื้อหือ โดโด โคตรน่าเกลียดอะใครทำวะ
ป่ะ เรากลับทางเก่าว่ะ ป่ะป่ะป่ะ
เดี๋ยวเรื่องดีเรายังไม่ได้เอานี่เลย
นี้เลย
มาครับ วันนี้เรามีเซอร์ไพรส์ครับไตดีบันลงหลุมครับ ลงแบบหน่วยซิล
โอ้ยคิว
เดี๋ยวโชว์ให้ดู โดดดิ โดดดิ
เอา
เฮ้ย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  ลงแบบหน่วยซิล
มาให้มันลงคนเดียว
เออ
เออเดี๋ยวลงให้ดู
รอดเว้ย รอดเว้ย
ต้องหาจุดลงดี
เออหาลงน้ำอ่ะเราไม่เกาะแบบนั้นหรอกเรากระโดดลงน้ำเลย
นี่ครับ
ๆ โอเค
เขาเรียกรู้รู้จักเปล่าไอ้สัตว์จำอะไรนะจำอะไรนะ
จำช็อตเหรอ
โอเคลงแล้ว
เออตรงไหนต้นต้นต้นตรงนี้เอ้ยต้นภูมิภูมิภูมินี่นี่ ตรงนี้ตรงนี้กระโดดลงน้ำเลย
ฮะ
เออ
เนี่ยแม่นแม่นเลยเนี่ยกระโดดลงน้
เสียว
<laughs> เอาจริง
ำจริงนี่ดูดูดู
นี่นี่ โอ้โ
โอ
เฮ้ย
ห
้
ตัวอะไรวะเนี่ย
ไอสัตว์ไอสัตว์ไอสัตว์ไม่ถึงน้ำไม่ถึงน้ำ
ไม่ถึงนะ
<laughs>
โอ
ทำไมไม่ส้ร้างสะพานต่อไว้ก่อนนะ
ยรีบ รีบหันมาเกาะรีบหันมาเกาะอย่างรวดเร็วเลยไอ้สัตว์
ใคร
เอาแล้วใครตายวะเนี่ย
เออทำไมไม่สร้างสะพานต่อไปก่อนให้ถึง
ภูมิล่มเหรอ
เร็วดิมาช่วยกันก่อน
เนี่ย
เอาใครมากระโดดลง
โอ
ไม่กูบ้อกแล้วไม่เซียนไงไม่เซียนเออ
เออ
ขึ้นมาช่วยกันก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เชื่อแล้ววะ
ขึ้นมาช่วยกันก่อน
ภูมิล้มเหรอ
เออ
เออ แล้วดู แล้วดูไอ้ทอมมันไต่แล้ว <laughs> ไอ้ทอมไม่ไต่ขึ้นด้วยนะ
เอาไอ้ภูมิไอ้ภูมิอยู่ข้างบนเหรอเอาไอ้สัตว์
เออ
ล้ม
กูก็นึกว่ามึงอยู่ด้านล่าง
แหมดีจริง
เร็วๆขึ้นมาช่วยกัน
ตัวอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยว ไหนวะมันอยู่ตรงไหนวะโอ้ยไกลไหมเนี่ยกูบอกแล้วว่าให้ให้เซียนๆเนี่ยน่าแหกเลย
อืม
เออโอ้ยอีกไกลว่ะเดี๋ยวเพิ่ง
กูมันไม่
แล้ว
ตายเนาะ
เซียน
แล้วเรามาบวกกับตัวอะไรเนี่ย
เร็วขึ้นมา
โอ้ยกูเมื่อยแขนมาแล้วโอ้ยโอ้ยเอ้ยลื่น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 
เอ้ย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 
นี่กระโดดจากนี้เป็นเป็นโอ้ยกระโดดเป็นไหมเป็นไหมเป็นไหมชุบเนื้อ
<laughs> ไอตอนแรกก็จะลงแล้วอุ๊บแต่เห็นท่ามัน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 คงไปไม่ถึงก็เลยกลับมาเกาะ
เย้ยเฮียไอ้อ้วนไอ้สัส
ผมลงอีกเอาละฮะ แล้วตอนนี้เราก็จะมาฆ่าไอ้อ้วนกัน อ้วนสองตัวที่ไม่ ที่มันขึ้นมาไม่ได้ เราที่เราตีถึงอยู่เว้ย อืม
มอม
อืม
โอ้ย
อืม อืม
มันตะเตือนไต
เอ้ายังไม่พอยังไม่พอ
ไอ้ไอ้อ้วนใกล้ตายเว้ย
ยังยาวไม่พอ
เอ้าเอ้ามันต้องกระแทกทำไมวะ
เดี๋ยวดิแล้วตอนคืนนี่ฝั่งกูก็ลำบากอ่ะสินะ
ตัวนี้มันจะใช้การกระแทกทำให้เราล้มอะเราไม่จุดไฟตอนปลาวะ
เออ
อู้ล้มเลย
เออ เออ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 
อุ้ยอุ้ยเฮ้ยมันขึ้นมาได้ป่ะ ตายแล้ว
เออเออเออ
เป็นไรครับ
ฟังวิทยุอยู่
มืดมืดมืดดูดิคืนเป็นอย่างไร
ไม่มันไม่มันเปลี่ยนเพลง
จังไหนก็บ่รู้ เริ่มมืดแล้ว แล้วเราก็จบคลิปเพียงเท่านี้แหละครับ
อ่า
การสำรวจหาของ
อ๋อ
part หนึ่งจบแล้ว เจอกัน part หน้าดีครับ จบจบ
ยูเกน